โอ๊ยเล่าเรื่อง แดนสาป The Cursed Land กูขอสาปคนที่ไม่ศรัทธาเอาใจออกห่างพระเจ้าคนที่ช่วยเหลือคนนอกศาสนากูจะฆ่ามันให้หมด หนังผีเรื่องล่าสุดของเนรมิตหนังฟีนและฉายแสงแอดเวนเจอร์ที่พาไปพบกับความอาถรรพ์ลี้ลับบนแดนต่างศรัทธา แดนสาป The Cursed Land ชัดเจนในความเป็นหนังผีที่ตามหลอกหลอน อาฆาตสิงสู่สิ่งลี้ลับกับความเชื่อ ผีอาฆาตจองเวรห่วงที่อยู่ตัวหนังดึงเราอยู่เอาเราอยู่ให้เชื่อในสิ่งที่พูดถึงเอ่ยถึงตรึงให้อยู่กับหนังรอคำตอบบทเฉลย ผีอาจจะมาน้อยไปนิดฉากสะดุ้งตุ้งแช่แทบจะไม่มี บางช่วงบางตอนผีมาในแบบของ CG หรือหนังผีไซไฟยุคใหม่ ไม่มีผีมาแลบลิ้นปลิ้นตาทำหน้าน่ากลัวหักคอฆ่าแบบสยดสยองเลือดสาดแต่หนังก็มาในแบบของหนังผีที่หลอนด้วยบรรยากาศซาวเสียงรอบข้างรอบตัวเสียงสวดของชาวมุสลิมภาพมืดมืดบรรยากาศที่ชวนขนหัวลุกเสียวสันหลัง บ้านในหนังให้ความรู้สึกชวนขนหัวลุกน่ากลัวตั้งแต่แรกเห็นเพียงแต่บ้านโบราณหลังนี้อาจจะดูช้ำไปสักนิดมาบ่อยจนคุ้นตาในหนังผีหลายเรื่องเพิ่งสร้างความสนุกสนานจากอนงมาดราม่าน่ากลัวในแดนสาปแถมต้นเรื่องย้อนกลับไปในอดีตกว่า100 ปี หนังพาไปทำความรู้จักกับชาวมุสลิมมากยิ่งขึ้น เรื่องรอบๆตัวชีวิตประจำวันความเชื่อศาสนาที่เราอาจจะไม่ค่อยรู้ในมุมที่น่า รักทำความรู้จักกับยินมากขึ้นแต่ไม่มีมุมไหนที่จะมาขัดแย้งกับพุทธศาสนายินคนไทยอาจเรียกขวัญพระภูมิเจ้าที่ เทพาอารักษ์ยินมีสองแบบแบบที่ดีและแบบที่ชั่วร้ายที่เรียกว่าชัยตอนที่ชอบเข้าสิงทำลายคนที่จิตใจอ่อนแอ อนันดาเอเวอริงแฮมยังคงแบกหนังดูดีปล่อยพลังปล่อยของแบบเต็มที่ทั้งในส่วนดราม่าเรื่องของครอบครัวปมในใจกับลูกสาวเมียรักความขัดแย้งกับคนรอบข้างหรือแม้แต่ฉากน่ากลัวกลัวทั้งหลายชอบในความเกรี้ยวกราดกับคนรอบข้างอารมณ์ไม่ถูกชะตาระแวงกับเพื่อนใหม่สัมผัสได้ถึงความรักกับลูกสาว เจนนิสโอประเสริฐพลังล้นเหลือน่ารักในสไตล์สาวมั่นเด็กศิลปะเด็กสาวที่ต้องคอยดูแลแต่อาจจะขัดแย้งกับพ่อบ้างเป็นคนพยายามคลี่คลายปัญหาต่างๆดูแลวอดเอาใจช่วยหลงในความน่ารักแบบแก่นๆของเธอบรอนปาลาเร่นักแสดงหนุ่มหล่อมาดดีจากมาเลเซียในบทหิมมาดนิ่งๆเรื่อยๆในบุคลิกที่ดูมีลับลมคมในชวนสงสัยเดาทางไม่ออกมีความอ่อนโยนใจดีใน บางครั้งพอเป็นหมอผีก็ดูมีของอยู่ในตัวทุกฉากที่ออกมาดูดีกลืนไปกับตัวเรื่องส่งบทให้นักแสดงคนอื่นได้ดีในแบบที่ไม่ขโมยซีนแถมยังพูดไทยชัดแจ๋วสีดาโพพิมลมาน้อยต่อยหนักเป็นไซนับหมอผีชราที่มาพร้อมกับออร่าท่าทางหน้าตาท่าทางที่ทำให้เชื่อว่าเธอเป็นหมอผีผู้เก่งกาจจริงๆฟรีดาวส์คารีมกับฮานไซลานี่สองนักแสดงชาวมาเลเซียที่มารับบทสองหมอผีคู่หูผู้เป็นต้นเรื่องของคำสาปทั้งหมดแววตาน้ำเสียงสีหน้าท่าทางอินไปกับคนยุคก่อนจริงๆหงการสิริมาศมารับบทแอนปมในใจของสองพ่อลูกแปมประยาสังคจินดามารับบทยะเพื่อนใหม่ของเม ภานุอารีทำแดนสาปได้แบบลงตัวสนุกชวนติดตามแม้งานที่ออกมายังคงมีกลิ่นของหนังอินดี้หนังรางวัลงานด้านโปรดักชั่นที่ดีงามบทหนังที่เขียนร่วมกับก้องฤทธิ์ดีถือว่าลงตัวทั้งนี้ทั้งนั้นบรรยากาศโดยรวมยังชัดเจนกับงานของอุ๋ยนนทรีนิมิบุตรโปรดิวเซอร์ของหนังเรื่องนี้งานภาพสวยๆฝีมือของชาญกิจชำนิวิกยพงศ์ เมื่อผสมกันกับดนตรีประกอบที่เข้ากับหนังทำให้ตัวหนังหลอนตลอดเวลาหนังพาย้อนกลับไปในปีพ.ศ. 2553 ในแบบเนียนๆไปกับข้าวของเครื่องใช้วิทยุทีวีวอล์กแมนเครื่องคอมพิวเตอร์เหตุการณ์บ้านเมืองจังหวัดภาคใต้ข่าวทีวีใบภาษีรถปฏิทินโดยไม่ต้องเน้นย้ำหรือพูดอะไรมากมายฉากในป่าภาคใต้ชวนให้นึกหนังผีอินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์เพียงแต่ของเราดูสบายๆกว่ามากแดนสาป The Cursed Land อาจจะไม่ใช่หนังผีที่น่ากลัวสยดสยองสุดๆแต่ก็มีความน่าสนใจดูหลอนหลอนตรึงให้อยู่กับตัวหนังตลอด 131 นาทีเพียงแต่อาจจะไม่โดนใจไม่ถูกใจคอหนังผีโหดโหดน่ากลัวกลัวเลือดสาดก็เท่านั้นเองหลอนหลอนในระดับเศษ8/10หัวกะโหลก